อืม
วันนี้ต้องเคลียร์ใจให้จบถ้าวันนี้เคลียร์ใจไม่จบมันจะกลายเป็นดราม่ายาวนานแล้วกลายเป็นมะเร็งเรื้อรัง
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันจะมีความเรื้อรัง
มันจะเรื้อรังแม่
มาปากนางก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สายเรานางร้องไห้เนี่ยนะ
จริงเหรอ
นางร้องไห้ค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ในไลฟ์สดค่ะน้องไลฟ์
นางร้องไห้แล้วนางก็บอกว่าแล้วนางก็อ้างเบลอบราวคอนแทคเลนส์เจ็บแล้วนางก็ถอดคอนแทคเลนส์มาถอดเป็นฉันนั่งดูอยู่
เมื่อกี้ก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้อ่ะเพราะดราม่าก่อนคือเมื่อวานเนี้ยมันก็มีดราม่าเนี้ยเกิดจากอะไรรู้ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อย
เออ
ก็เหมือนเป็นประมาณว่าแบบเหมือนน้องอาจจะไปเจอคอมเมนต์หรือเจอคนที่ส่งข้อความมาหา
อ๋อเราคุยตั้งนานเราไม่ได้ติดไมค์กัน
อืม
โอเคได้ยินไหมคะ
คือไปเจอข้อความที่ส่งมาหาแล้วนอย
อ่า
ใช่ซึ่งแบบเหมือนก็เป็นประมาณว่าแบบโอ้โหยาวอยู่นะแม่หนูต้องอ่าน
คืออ่านเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย
อ่ะ
ดราม่าก็คือทำไมไม่หัดรู้จักขอบคุณไผ่หลิวบ้าง
อุ้ยอันเนี้ย
อืม แรง
แรง
คือประมาณนี้
นี่แรง
คือดราม่าประมาณนี้คือทำไมไม่รู้จักขอบคุณไผ่หลิวบ้าง
อืม
อืม
เดี๋ยวขออ่านได้ปะจริงๆอย่าดีใจเกินเขาพูดนิดๆหน่อยๆทำเป็นดีใจนี่เขาว่าสแน็คนะเขาพูดนิดๆหน่อยๆทำเป็นดีใจเขาไม่ได้อินกับแกขนาดนั้นความรู้สึกคนมีวันหมดอายุถ้าไม่ได้ทนุถนอมให้ดีวันหนึ่งเขาจะไปจากแกเอง
อืม อืม
ตั้งแต่วัน คอนไม่เห็นแกลงอะไรขอบคุณไผ่หลิวบ้างเลยโชว์ที่ออกมาดีคนส่วนใหญ่ชื่นชมแกซึ่งส่วนสำคัญก็มาจากไผ่หลิวนะอย่ามองข้ามคนใกล้ตัวนะ
อืม
ก็เป็นข้อความจากน้องคนหนึ่งอาจจะเป็นแฟนคลับก็ได้เขาอาจจะหวังอะไรก็ไม่รู้
อ่า
อืม
ซึ่งถามว่าหวังดีไหม อาจ
ก็เหมือนจะดีแหละ
หวังดีก็ได้
อืมอืมถ้าเรามองดี
แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือ
แต่คำพูดเนี่ยมันไม่ได้แบบดีเหมือนที่หวังนะ
ใช่ มันไม่ใช่ติเพื่อก่อนะ
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ติดเพื่อก่อนนะ
อืมถูกต้อง
อันนี้เป็นบั่นทอน
อืมเป็นเนกาทีฟนะบอกเลยเนาะ
นิดๆหน่อยๆก็คือบั่นทอน แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือเขาอาจจะส่งมาด้วยอะไรก็ตามแต่พี่จะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยก็เลยส่งข้อความหาสแน็คว่า
อืม
ถ้าใครรู้จักสแน็คตัวจริงจะรักสแน็คจะไม่เกลียดสแน็คหรอก
อืม
เคยขอบคุณกันหลังไมค์ไหม
อืม
เคยทะเลาะกันหลังไมค์ไหม
อ่า
อืม
จริงๆหลังบ้านมีอะไรหรือเปล่าอยากรู้
อะไรนะคะ
หลังบ้านเนี่ยมีทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าวันนี้พี่พูดตรงๆจากใจทั้งไผ่หลิวและสแน็คอึดอัด
ลูก อุ้ยจริงอนา
อ่า
อึดอัดมาก
จริงๆไม่ให้น้องพูดดีกว่าอนาไม่ต้องพูดให้น้องพูดดีกว่าว่า
<laughs>
ไม่
แม่พูดไม่ได้แม่เรื่องนี้เดี๋ยวน้องพูดไปถ้าพูดไม่ดีมันจะกลายเป็นแตกหัก
แม้แต่ฉันบอกเลยว่าด้อมที่เข้ามาดูอะด้อมที่รักเขาอะเธอเขารักไผ่หลิวที่ไผ่หลิวเป็นไผ่หลิวเว้ย
อืม
เขาแต่ตอนเนี้ยมันจะมีเขา
ไม่ใช่แม่ หนูจะเล่าให้ฟังว่าแตกหักเขาอึดอัดเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อึดอัดในที่นี้คือตอนนี้ พอไผ่หลิวทำแบบนี้
อืม
เราไม่ถูกใจแฟนคลับกลุ่มนี้แฟนคลับกลุ่มนี้ก็มาทัวร์ลงไผ่หลิวอ่ะจริงไหม
อ่า อ่า
อ่าจริง
ก็ม
ไผ่หลิวโดนทัวร์ลงจริงไหม
ี
อ่าจริงแต่ไม่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบทัวร์แบบ
อ่ะ
ไม่
หลายสิบเออ
แต่แบบมีเรื่องเข้าห
เป็นทัวร์เล็กๆ
แต่ว่า
ู
ใช่แต่ก็มีบ้างที่อ่านมาใช
แต่มันก็บั่นทอนไหมล่ะความรู้สึกตร่งนั้นถูกว่าคือละง่ายเราอะรักเรารักน้องพี่น้องเป็นน้องไผ่หลิวคือไผ่หลิวแต่ตอนเนี้ย
อืม
ง่ายๆบางคนละกันบางคนจะแบบว่าทำไมไม่เป็นแบบนั้นละไผ่หลิวทำไมไม่แบบนี้ละไผ่หลิวแกไปเป็นแบบนั้นดิทำไมยกมือซ้ายล่ะไม่ยกมือขวาเอามือนี้ลงเอามือนั้นขึ้นสิมือนี้สวยกว่าซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกตามตรงเลยว่าอาจจะหวังดีเพราะเห็นว่ามือนี้สวยอันนี้ยกตัวอย่างนะคะทุกคนค่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
เคยทานกาแฟทานได้ใจ
อ้าว
ขอขยี้ดราม่าต่อขอขยี้ดราม่าต่อ
ไหมคะ
อ่าได้ค่ะแม่
ก็เดี๋ยว ใช่
อ่ะทุกคนเงียบก่อนขอขยี้ดราม่า1 นาที
อ่า
ยังไง
ตอนนี้พี่พูดจากใจเลยเนาะ
ค่ะ
ตัวสแน็คเองและตัวไผ่หลิวเองอ่ะก็มีความอึดอัดนิดนึงตรงที่ว่า
อ๋อไม่นิดค่ะแอนนาน้องเขาอึดอัดมากแล้วแต่น้องพูดไม่ได้
บางทีอ่ะเจอฟอสมากเกินไปฟอสในที่
อ๋อ
อืม
นี้คือ น้องๆแอนนาจะบอกว่าแอนนาก็อยู่ในกลุ่มด้อมบ้านคู่
อ่า
ดังนั้นจะบอกว่าด้อมจริงๆที่รักน้องจริงน่ะ จะเป็นด้อมที่ไม่บอกให้น้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือทำแบบนั้นทำแบบนี้จะเป็นด้อมที่ปล่อยให้น้องทำตามสบายและรีแลกซ์
อืม ถูกต้อง
อืม
แต่คนนอกบ้านอันนี้พูดตรงๆนะ
อ่ะถูกต้องแอนนา
มันจะมีแฟนคลับคือในบ้านในบ้านคือด้อมในบ้าน
อืม
ด้อมในบ้านจะมีการตกลงกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเวลาทิศทางในการคุยเนี่ยจะมีคนเบรก
อ่ะ
อ่ะใช่ใช่
อ่ะถูกไหม ด้อมในบ้านพอมีใครพอไฟจะลุกคนจะเบรก
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ด้อมนอกบ้านเนี่ยคือใครยังไม่เข้าบ้านไปเข้าบ้านก่อนนะ
<laughs>
จะได้มีคนช่วยเบรก
ใช
ใช่
มีไหมมี่บ้านมีตรงไหนเข้าบ้าน
จะมีแม่
ดอมคู่ดอม
ได้อีกไหม
ใช่ไหมจะมีแม่บรรดา
คู่ใช่ไหมคะอ่าใช่
ใครยังไม่ได้เข้าบ้านด้อมนะไปเข้าก่อน
แม่คุมเบรก
อืม
เพราะเวลาเม้นเนี่ยมันจะได้เหยียบเบรกกันบ้าง
อืม
บางทีไปเม้นน่ะจะบอกว่าเม้นมันไม่มีเบรกกันเลยอ่ะพอไม่เบรกกันน่ะเด็กอ่ะเด็กมันเพิ่งเข้าวงการทั้งสแน็คทั้งไผ่หลิวเนี่ยอ่านทุกข้อความค่ะ
ใช
จริงนางอ่าน
่
ดึกดึกดื่นๆไม่หลับไม่นอนค่ะไปนั่งอ่านเม้นค่ะ
หมดนะ
แบบ TikTok อันไหนผ่านมาจะเม้นแค่แบบสามเม้นอ่ะหนูก็ยังเปิดดู
เห็นแล้วแหละถามหมดละถามสแน็คละว่าแล้วหลิวเป็นไงบ้างลูกเหมือนหนูไหม
ไม่ต่าง
เหมือนกันเลยก็คืออ่านทุกเม้น ก็คือใครเม้นไม่ดีแม้แต่ข้อความเดียวแต่อวยร้อยข้อความเนี่ยอาจจะดีใจแต่เม้นข้อความไม่ดีอันเดียวก็คือนอยแดกละ แม่จะบอกไผ่หลิวอย่างหนึ่งนะว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
อย่าไปอยู่กับเม้นไม่ดีเพราะแม่เป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วลูก
อืมจากเม้นพวกนี้
มีส่วนนะลูก
หนูอย่าก่อเรื่องอย่าก่อไฟในตัวโดยการไปอ่านเม้นที่ทำให้เราจิตตกหรือลบ
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น negative ลูก ต้อง
อืม
หนูจำไว้นะถ้าวันหนึ่งหนูทำตัวไม่ดีหรือทำตัวไม่น่ารักอะจะมีคนที่รักหนูบอกหนูเป็นคนกันแม่จะบอกหนูเอง
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
แม่จะกล้าหยิกหนูบอกไผ่หลิวไม่น่ารักเลยอันเนี้ย
อ่า
อืม
เข้าใจไหม
แล้วก็จะบอกด้วยว่าทำไม
ค่ะ
เหมือนสแน็ควีนวันก่อนสแน็ควีนแม่บอกแม่หยิกสแน็คเลยนะสแน็ค ห้ามวีนลูก
อืม
จุดที่หนูยืนอยู่อ่ะวีนไม่ได้
อืม
อืม
ยิ่งหนูดังมากเท่าไหร่หนูยิ่งวีนไม่ได้มากเท่านั้น
อืม
แต่ใช้เป็นการขอโอกาสขอความเห็นใจได้
อืม
หนูวีนใครกลับไม่ได้เพราะว่าหนูยังไม่ strong
ถูกต้อง
ถ้าหนูอยู่ในวงการมา10 ปีหนูรู้ว่าต้องพูดกลับไปยังไงหนูโอเค
อ่าอ่าหนูถูกต้อง
อืม
วันนี้ไผ่หลิวพี่ถามตรงๆนะ กับสแน็คยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมยังไงแม่เหมือน
เหมือนเดิมหมายถึงความรู้สึกที่ดีๆให้กัน
ก็ยังมีให้น้องเหมือนเดิมอย่างเมื่อวานนี้ก็ทักไปให้กำลังใจน้อง
อืม
แล้วเราต้องยอมรับไหมว่าพอมันมีดราม่าแบบคนนี้จุดคือเราสองคนอะดีต่อกันรักกันเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและอนาคตอาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่านั้น
อ่า
แต่เราต้องยอมรับว่าพอมันมีคนจุดดราม่าจุดหนึ่งอะมันทำให้เราเองก็รู้สึกกลัวเลยใจเลยว่า
อันนี้จริง
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็จะโดนแบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ความรู้สึกว่าจะโดนแบบนี้ไหมเนี่ยแต่มันเป็นความรู้สึกที่ ต่อไปมันจะทำตัวไม่ถูก
ไม่ถูกถูก
อึดอัดอะ
ต่อหน้ากล้องใช่มันจะทำตัวไม่ถูกมันจะมีความระมัดระวังหรือระแวงมากขึ้นใช่
ต้องอืม ใช่เขาเรียกว่า มันจะทำด้วยแบบไม่สนิทใจ
จากน้องเคยนั่งตักกันไม่ต้องระแวงอะดูสิ
อื
จากเด็กเคยนั่งตักกันไม่ต้องระแวงตอนนี้น้องไม่กล้านั่งตักกันแล้วนะ
ใช่อ่ะแล้วทีเนี้ย
ใช่มันจะทำอะไรกันไม่ถูก
ทาโร่จะกินกันไม่ได้แล้วนะป๊อกกี้เลิกกินแล้วนะ
จากเด็กมันเคยกินทาโร่กินป๊อกกี้นะมันเคยกินขนมด้วยกันนะ
โอ้ทำ
คือเมื่อก่อนมันจะเป็นมาจากการที่เราทำโดยที่เรา happy
ใช
ไม
เราไม่ได้
่
่รู้สึก
มีอะไรในหัวใช่
อุ้ย
ไม่มีข้อมูลซอส
เห็นไหมนางพูดของนางเองนะว่าหนูทำอะไรแล้วเอาทีแล้วลูก
เห็นไหมเริ่มออกมาละ
อะไรนะไม่ก็หมายถึงว่าเราทำไปโดยที่แบบมันไม่ได้คิดอะไรในหัวแบบ
ในใจเรามันพาไปอะเนาะถูกไหมอ่า
มัน ใช่คือมันไปตามธรรมชาติมันแบบไปปล่อยจอยเป็นแบบ feeling ไปตามความรู้สึกแต่พอแบบมาเจอคำพูดเหล่านี้อะไรมันทำให้เรากลายเป็น
อืม มันจะมีสเปซมากขึ้น
ใช่
สอนอเป็นไงบ้างลูก
อ่ะอุ้ย
ค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่ไผ่นะ
ค่ะแม่
เอ้า
ทำไมเสียงเหมือนร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องอีกแล้วเหรอลูก
ไม่ได้ร้อง
เปิดกล้อง
จริงไม่เป็นไรไม่สงสารน้องไม่ได้ร้องจริงเหรอ
หรอ
ได้หนูไม่ได้ร้องครับ
แต่เสียงนี้คือสะอื้นแล้วนะ
ไม่เป็นไรมาหรือปะ
ไม่ช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อย
โอเค เนี่ยแม่กำลังคุยเรื่องสอนอกับพี่ไผ่เนาะบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบกดดันระวังตัวไม่ถูกกันใช่ปะเพราะว่าพอทำนั่นก็ไม่ถูกใจคนทำนี่ก็ไม่ถูกใจใครถูกปะ
<laughs>
อ่ะจริงมาจริงมา
อุ้ยหนูร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็มีบ้างครับ
อะไรนะลูก
ก็มีบ้างครับเนี่ยมีบ้าง
มีบ้างเนาะอ่ะพี่ไผ่อยากบอกอะไรน้องไหม
อืม อะไรบอกไปแล้วเมื่อวานจำได้ใช่ไหม
จำได
บ้อกอะไรอยากรู้ด้วย
เออ
บอกอะไรกันไม่เห็นแม่บอกแม่เลยเหรอ
ไม่
บอก
ไม่ไม่มีอะไรมากค่ะ
อยากรู้ทำไม
เห็นไหมหลังบ้านเขาคุยกัน แต่หน้าบ้านเนี่ยไปบอกว่าเด็กมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ขอบคุณกันทำไมไม่นั่นไม่นี่กันคือน้องคุยกันหลังบ้านแล้วน้องก็มีความรู้สึกที่ happy กันอยู่เวลาทำอะไรอ่ะคือก่อนหน้านี้น้องไม่ต้องมาระมัดระวังตัวเองไม่ต้องมานั่งระวังว่าถ้าจับมือกันแล้วจะต้องเป็นยังไงหรือถ้าไม่จับมือกันแล้วต้องไม่เป็นยังไง
อืม อืม
ต้อง
ตอนนี้เด็กสองคนอ่ะกลายเป็นกำลังว่าเหมือนวางตัวไม่ถูก
อืม
ถ้าวันหนึ่งเดินไปด้วยกันเราไม่ได้จับมือกันมันจะเป็นดราม่าอีกไหมถูกปะ
อืมใช่ค่ะหรือไม่ก็แบบถ้าเดินไปด้วยกันแล้วจับมือกัน
ครับ
มันจะมีคนมาว่าอะไรหรือเปล่าเออมันมีทั้งสองฝั่งไง
ใช่
มัน
อืม
มีแบบนี้แล้วนะตอนนี้
มันมีอนา
ใช่มันเลยแบบว่าแอบวางตัวลำบากกันนิดนึง
คืออย่างอันนี้ขอ space ให้น้องหน่อยได้ไหมขอ space ให้สแน็คกับไผ่หลิวเนี่ยเขาได้มี space สำหรับคนสองคนด้วยกัน
อืม
เนาะเขาให้เขามีเวลาในการทำอะไรแบบด้วยกันอ่ะใช้
ให้
spend เวลาด้วยกัน
เอางี้จะบอกว่าอันนี้แม่ขอพูดนะลูกนะแม่ขอพูดสิ่งที่แม่เห็นเนาะทุกคนค่ะเอาแบบนี้ละกัน
อืม
หลังบ้านไม่มีใครเห็นหรอกแต่เราเป็นผู้ปกครองเราเห็นพฤติกรรมทุกอย่างของน้องหรือว่าไม่ใช่เป็นไลฟ์สดเธอรู้ไหมว่าไลฟ์สดมือเขาอะมือเขาจะอยู่นี่ตลอดเวลามือเขาจะแปะกันตลอดเวลาคุณรู้ไหมคุณได้เห็นไหมจะบอกว่าเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้เธอเอาง่ายๆนะการที่เราเป็นแบบเนี้ยเธอเรายังขนาดแม่คบแฟน19 ปีนะยังรู้สึกว่าเฮ้ย เขากลัวเขาอายจังเลยสังคมมันแบบมันอย่างเงี้ยตลอดเวลาฉะนั้นทุกคนค่ะให้พื้นที่กับน้องให้เขาเรียกว่าแสดงตัวตนของน้องหน่อยเนาะ
อืม
อ่ะแม่ให้สแน็คพูดบ้างแม่
น้องจะทำได้ลูก
อ่ะ
อ่ะหนูอยากพูดอะไรไหมลูก
ไม่หนูก็แค่อยากนั่นแหละแบบว่า คือเข้าใจว่าทุกคนตอนเนี้ยกำลังแบบจับจ้องในกระแสคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะแบบให้แบบ ให้สเปซในการใช้ชีวิตของเราด้วยบางทีมันจะเป็นอย่างที่ทุกคนแบบต้องการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดง่ายๆเลยนะ
อืมมันก็ชัดเจนนะ
ความรู้สึกดีๆอ่ะมีให้กันมาแล้วตั้งแต่เริ่มแต่พอวันนี้พอมันมีดราม่าเล็กดราม่าน้อยดราม่านู่นดราม่านี่อ่ะ น้องก็ยังรู้สึกดีต่อกันแต่การแสดงออกต่อหน้าสื่ออ่ะมันเริ่มแบบมันเริ่มไม่ก็เริ่มกลัวไปมันเริ่ม
มันไม่สนิทใจอะนะ
ใช่มันเริ่มกลัวมัน
กลัวไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
มันเริ่มกลัวเป็นรายการเป็นกลัวโซเชียลแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ตอนนี้เหมือนแบบ คือ บางทีทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะโยงไปแบบกระแสคู่จิ้นทั้งหมดหนูเข้าใจว่าแบบ
อืม
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่เหมือนบางที
ก็อยากให้
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบเออบางทีเราจะทำงาน กับคนอื่นไม่ได้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนเมื่อวานอ่ะ
มัน
ใช่นางไปกับอุ้มไง
ไผ่หลิวนั่งกับมีนา
อ่ามีหลิวมาเยอะมาก
ก็ทัวร์จะ มีหลิวทัวร์ลงอยู่นะ
เรือผี
อืม
นั่นแหละ
บางทีอ่ะก็ปล่อยให้มันไปทำธรรมชาติบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่
ไม่บางอย่างก็ต้องยอมรับว่า
อย่างเมื่อวานสแน็คไปไลฟ์กับใครนะ
อุ้มอุ้ม
พี่อุ้ม
อุ้ม
อืม
พี่อุ้มค่ะ
มันก็ทำงานยากไปอีก
อืมสอนอ
สรุปเลยนะลูกนะต่อไปเนี้ยแม่ขอพูดกับทั้งสแน็คและไผ่หลิวเนาะ
อ่ะ
หนูจำแม่ไว้นะแม่เวลาแม่จะร้องไห้หน้าไลฟ์แม่ก็ร้องถ้าแม่อยากร้องแม่จะแชร์ความรู้สึกกับแฟนคลับ
มา อืม
ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูต้องร้องหนูร้องไปเลยหนูไม่ต้องเก็บความรู้สึกหรืออัดอั้นนั้นไว้ไผ่หลิวด้วยนะ
ไม่อาจจะ
แล้วหนูจำไว้นะ
เราจะพยายาม
แล้วหนูจำไว้นะถ้าหนูอยากทำอะไรหนูทำเลยทำตามหัวใจตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วอะไรรู้ไหมแฟนคลับอ่ะถ้าเขารักเราจริงอ่ะเขาจะไม่ดัดเราเหมือนแฟนคลับถ้าเขากำลังจะปลูกต้นไม้อ่ะเขาจะไม่ดัดให้มันเป็นตามทรงที่เขาอยากได้แต่เขาจะรักในต้นไม้ต้นนั้นเขาอาจจะตัดแต่งกิ่งเขาจะเตือนเราว่า
อืม อืม อ่า
แบบนี้ไม่น่ารักนะลูกแบบนี้ไม่ดีนะลูกแต่เขาจะไม่ทำไม่เปลี่ยนเราไปทั้งหมด
อ่า อืม
เขาจะให้เรายืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นตัวเราเอง
อืม
อืม
ดังนั้นต่อไปเนี้ยทั้งสแน็คทั้งไผ่หลิวหนูจำไว้นะลูกอยากทำอะไรทำเลยเพราะคนที่เขารักหนูจริงๆเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวหนูทั้งหมด
อืม
อืมอันนี้ดีมากๆเลยค่ะ
หนูด้วยนะลูกเข้าใจปะ
ก่อนหน้าเนี่ยแบบเจอมาหนักมาก
อาจจะ ฉัน เพราะว่าฉันบอกตามตรงเลยนะแอนนาเนาะไอ้นากับฉันไม่ห่วง
เห็นไหมคนพิมพ์จริงเยอะมาก
อืม ไอ้นากับฉันไม่ห่วง
ดังนั้นวันนี้สแน็คพูดอะไรกับแฟนคลับลูกอะ เดี๋ยววางละ
อื
ถ้าอยากให้พูดมากกว่านี้ต้องจ้างสแน็คมาลูก
มนั่นแหละหนูก็ อย่างที่หนูพูดตลอดแหละว่าแบบไม่อยากให้แบบกดดันกันมากเพราะว่าจริงๆคือไม่เบื่อหรอที่มันต้องมี moment บ่อยๆนานๆมีทีก็ได้
อืม
สแน็คแล้วแม่ขออะไรอย่างหนึ่งนะลูกนะ เวลาจะร้องไห้ร้องเลยลูกไม่ต้องกั้นนะวันหลังอะถ้าจะร้องร้องได้แม่แชะเวลาแม่ร้องไห้แม่ก็ร้องต่อหน้าหนูเห็นปะ
ครับ ครับ
แม่ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาแอบร้องหลังบ้านแล้วแบบเป็นนางเอกแม่ไม่ทำอย่างนั้นลูกแม่เป็นนางร้าย หนูจำไว้ถ้าหนูจะร้องไห้หนูร้องไปเลยหนูไม่ต้องไปกั้นนะลูกนะมันจะได้สบายใจนะ
<laughs> ครับ
โอเคค่ะมา
อ่าเร็วทุกคนค่ะ
วางละ